คุณลองนึกภาพดูสิ หากคุณเห็นเพื่อนของคุณตกอยู่ในอันตราย ล้อมรอบไปด้วยศัตรูหลายร้อยคน ปืนกระสุนพุ่งผ่านไปมาระเบิดกระจายเสียงดังสนั่น และคุณได้รับคำสั่งให้หยุดยั้งให้อยู่เฉยๆ ให้ไม่ต้องเข้าไปช่วย คุณจะทำอย่างไร คำตอบของคำถามนี้มันแยกคนเราออกเป็นสองประเภท คนที่ยอมรับความจริงและปล่อยไปกับคนที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อไม่ให้เพื่อนต้องตายคนเดียว Fuel for Life Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังและยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ผมเป็นคนที่จะพาคุณไปเจอกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณ เกี่ยวกับคำว่าความกล้าหาญ วันนี้ผมจะพาคุณมาฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เลือกเส้นทางที่สอง นาวิกโยธิน อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีที่ขับรถฮัมวี่ บุกเข้าไปกลางวงล้อมศัตรูคนเดียว ไม่ใช่หนึ่งครั้ง ไม่ใช่สองครั้ง แต่เป็น ห้า ครั้งเต็มๆ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนนาวิกโยธินและทหารอัฟกัน รวมราว สิบสาม คน ให้รอดชีวิต เขาชื่อ Dakota Meyer คนเดียวในรอบ สามสิบแปด ปีที่เป็นนาวิกโยธินยังมีชีวิตอยู่ และได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุดของอเมริกา Medal of Honor ในพอดแคสต์วันนี้เราจะไปรู้จักกับ Dakota Meyer ตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาในเมืองเล็กๆที่ชื่อกรีนสเบิร์ก รัฐเคนทักกี้ ที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะกลายเป็นฮีโร่ เราจะได้ฟังว่าเหตุการณ์อะไรทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมนาวิกโยธิน และที่สำคัญที่สุดคือเหตุการณ์ในวันที่ แปด กันยายน สองพันเก้า ที่หมู่บ้านแกนกอล ประเทศอัฟกานิสถาน ที่เขาได้แสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคืออะไร ในยุคที่เรามักจะเห็นคนใช้คำว่าฮีโร่กับทุกเรื่องทุกราว ไม่ว่าจะเป็นดาราที่ทำการกุศลหรือนักกีฬาที่ทำประตูได้ แต่เรื่องราวของ Dakota Meyer จะทำให้คุณเข้าใจว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงมันหน้าตาเป็นอย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น ในยุคที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจสังคม หรือแม้กระทั่งปัญหาส่วนตัว เรื่องราวของเขาจะสอนเราว่า บางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องง่าย แต่มันคือสิ่งที่เราต้องทำ ดาโกต้า ลุยส์เมเยอร์ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่เมืองโคลัมเบีย รัฐเคนทักกี้ จากพ่อแม่ที่ชื่อ ไมเคิล เอเลน ไมเยอร์ และเฟลิเชีย แคโรล เฟอรี คิลลี่ กิลเลียม แล้วเติบโตมาที่กรีนสเบิร์ก เมืองเล็กๆ ที่มีประชากรแค่ สองพันสี่ร้อย คน คุณผู้ฟังครับ หากคุณเคยไปเมืองเล็กๆ ในต่างจังหวัดของเราบ้าง คุณก็คงนึกภาพได้ว่ากรีนสเบิร์กเป็นเมืองแบบไหน เมืองที่ทุกคนรู้จักกัน ที่เด็กๆเติบโตมาท่ามกลางสายลมและทุ่งนา ที่ความฝันของเด็กหนุ่มส่วนใหญ่ก็คือ เล่นกีฬาอเมริกันฟุตบอลให้ได้ทุนการศึกษา แล้วก็ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ใหญ่กว่า ดาโกต้าก็เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในนั้น เขาไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก แต่เขาเป็นเด็กที่รักกีฬา มีความฝันอยากเล่นฟุตบอล และที่สำคัญเขาเป็นเด็กที่มีความเฉพาะตัว คือเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในปี สองพันหก ดาโกต้าจบการศึกษาจาก Greene County High School เหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเขาไปที่ไหน แล้วเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็เกิดขึ้น ในวันหนึ่ง มีจ่านาวิกโยธินมาเยี่ยมโรงเรียนของเขา เพื่อหาคนเข้าร่วมหน่วย ดาโกต้า เดินเข้าไปคุยกับจ่าคนนั้น และเล่าว่าเขาอยากเล่นฟุตบอลต่อ แต่จ่าคนนั้นกลับพูดกับเขาว่า ใช่แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะทำถ้าเป็นนาย เพราะไม่มีทางที่นายจะเป็นนาวิกโยธินได้ คุณผู้ฟังครับ ลองคิดดูสิ ถ้าเป็นคุณและมีคนมาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณจะรู้สึกอย่างไร บางคนอาจจะเศร้า บางคนอาจจะโกรธ แต่ดาโกต้าเขาทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เพียงแค่ สิบ นาที หลังจากนั้นดาโกต้ากลับไปหาจ่าคนเดิม แล้วเซ็นเอกสารสมัครเข้าร่วมนาวิกโยธินทันที นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งแรกของ Dakota Meyer ไม่ใช่การได้รับแรงบันดาลใจจากคำพูดหวานหู แต่เป็นการถูกท้าทาย การถูกบอกว่านายทำไม่ได้ ที่กลับกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้เขาพิสูจน์ตัวเอง เส้นทางสู่การเป็นนาวิกโยธิน ดาโกต้าเข้าร่วมนาวิกโยธินในปี สองพันหก หลังจากถูกดูแคลนว่าไม่มีทางเป็นนาวิกโยธินได้ เขาตอบโต้ด้วยการพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกของการฝึกขั้นพื้นฐานบูตแคมป์ที่ Parris Island สถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดหินของการฝึกทหาร จากเด็กหนุ่มในเมืองเล็กๆ ที่ไม่เคยมีใครคาดหวังอะไรจากเขา ดาโกต้าค่อยๆ กลายเป็นทหารที่ทั้งเพื่อนร่วมทีม และผู้บังคับบัญชาให้ความเคารพ เขามีความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ และยึดมั่นในค่านิยมสำคัญของนาวิกโยธิน คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในปี สองพันเก้า เขาได้รับคำสั่งให้ประจำการในอัฟกานิสถานกับ Embedded Training Team ยี่สิบแปด ซึ่งทำงานร่วมกับกองทัพอัฟกันในพื้นที่ห่างไกลและอันตราย จนกระทั่งเช้าวันที่ แปด กันยายนปี สองพันเก้า วันหนึ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาไปตลอดกาล วันนั้น หน่วยของดาโกต้าได้รับภารกิจร่วมกับทหารอัฟกันกว่า แปดสิบ นาย ในการเข้าไปพบผู้นำท้องถิ่นในหมู่บ้านกอนจากเกิลเพื่อสร้างสัมพันธ์กับชาวบ้าน ทว่าเมื่อไปถึงหมู่บ้านกลับเงียบผิดปกติ นั่นคือกับดัก พวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มทาลิบานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่ซุ่มโจมตีจากทุกทิศทางระเบิด อาร์ พี จี และปืนกลหนักกระหน่ำยิงไม่หยุดดาโกต้า ซึ่งประจำอยู่ในพื้นที่ด้านหลัง ได้ยินการร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ติดอยู่ในวงล้อมด้านใน แต่สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่ง คือการที่ฝ่ายบัญชาการปฏิเสธ การส่งกำลังเสริม หรือแม้แต่สนับสนุนทางอากาศ ด้วยเหตุผลเรื่องกฎการปะทะ Rules of Engagement ดาโกต้าไม่รอใคร เขากระโดดขึ้นรถฮัมวีพร้อมกับพลขับชาวอัฟกัน แล้วตัดสินใจขับรถบุกเดี่ยวเข้าไปในวงล้อมศัตรู ครั้งที่หนึ่งเขาขับรถฝ่ากระสุนเข้าไป เพื่อพาเพื่อนทหารอัฟกันบาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ แม้จะมี อาร์ พี จี ระเบิดข้างรถ และโดนสะเก็ดบาดเจ็บ ครั้งที่สองเขากลับเข้าไปอีกเพื่อรับพลซุ่มยิง และสามารถพาเขาออกมาได้ท่ามกลางการยิงปะทะ ครั้งที่สามขับเข้าไป เพื่อเก็บอาวุธและวิทยุที่จำเป็นเพื่อให้สามารถติดต่อกับฝ่ายบัญชาการได้ เพราะวิทยุของหน่วยในวงล้อมเสียหาย ครั้งที่สี่บุกเข้าไปอีกครั้ง เพื่อค้นหาเพื่อนสี่คนที่ขาดการติดต่อ รวมถึงหัวหน้าหน่วยของเขาเอง ครั้งที่ห้าเขาขับรถเข้าไปยังจุดที่อันตรายที่สุด เพื่อเก็บศพเพื่อนทั้งสี่คนกลับมาด้วยตัวเอง เพราะเขาบอกว่าพวกเขาจะไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ระหว่างปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ เขาต้องต่อสู้กับเสียงระเบิด เสียงกระสุน ความเจ็บปวด และความหวาดกลัว แต่ไม่เคยลังเลหรือหยุดพัก เขาแบกร่างเพื่อนที่ตายไปแล้วขึ้นรถด้วยมือเปล่า พร้อมน้ำตา มีรายงานว่าในช่วงเวลาไม่ถึง หก ชั่วโมงดาโกต้าได้ต่อสู้ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด จุดปะทะ ใช้ปืนกล เอ็ม สองสี่ศูนย์ และปืน เอ็ม โฟร์ ต่อสู้กับศัตรูกว่า หนึ่งร้อย คนเขาช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างน้อย สิบสาม คน และยังค้นหากู้ศพเพื่อนอีก สี่ คนกลับมาได้ทั้งหมด ในปี สองพันสิบเอ็ด Dakota Meyer ได้รับเหรียญ Medal of Honor จากประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งกล่าวว่า ดาโกต้าไม่เห็นตัวเองเป็นวีรบุรุษ เขาเห็นเพียงว่ามีสิ่งที่ควรทำ และเขาก็ทำมัน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม เรื่องราวของดาโกต้ากลายเป็นบทเรียนสำคัญของนาวิกโยธินสหรัฐ และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์หายากที่สุดที่ทหารยศต่ำได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุด ขณะยังมีชีวิตอยู่ ใครจะไปรู้ว่า เด็กหนุ่มจากกรีนสเบิร์กคนเดียวกันที่เคยถูกบอกว่าไม่มีทางเป็นนาวิกโยธินได้กำลังจะกลายเป็นนาวิกโยธินที่กล้าหาญที่สุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี และเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงความหมายของคำว่า ความกล้าหาญและความภักดีของเขาและของเราทุกคนไปตลอดกาล คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจของ Dakota Meyer มาแล้ว ผมอยากจะหยุดพักสักครู่เพื่อมาวิเคราะห์กันว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากเมืองเล็กๆ กลายเป็นฮีโร่ที่โลกจดจำ แล้วที่สำคัญกว่านั้น เราจะเอาอะไรจากเรื่องราวของเขา มาปรับใช้ในชีวิตของเราได้บ้าง ปัจจัยที่ทำให้ Dakota Meyer ประสบความสำเร็จ ปัจจัยแรกพลังของการถูกดูแคลน คุณผู้ฟังครับ สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นจากเรื่องราวของดาโกต้าคือ เขาไม่ได้เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจที่หวานหู แต่เริ่มจากการถูกดูแคลนจำได้ไหมครับ ตอนที่จ่านาวิกโยธินบอกกับเขาว่า ไม่มีทางที่นายจะเป็นนาวิกโยธินได้ คำพูดนี้อาจจะทำให้คนอื่นเจ็บใจ แต่สำหรับดาโกต้ามันกลับกลายเป็นเชื้อไฟ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า contrarian motivation แรงจูงใจที่เกิดจากการขัดแย้ง บางครั้งแรงผลักดันที่ดีที่สุด ไม่ใช่การได้รับการสนับสนุน แต่เป็นการได้รับการท้าทาย ผมเชื่อว่าหลายคนในคุณผู้ฟังคงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ มีคนบอกว่านายทำไม่ได้หรอก อย่าฝันเถอะ ไม่เหมาะกับนาย คำถามคือ คุณจะเลือกที่จะเชื่อคำพูดเหล่านั้น หรือจะใช้มันเป็นแรงผลักดันแทน ปัจจัยที่สอง ความกล้าที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่ง นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากครับ ในวันที่ แปด กันยายน สองพันเก้า ดาโกต้าได้รับคำสั่งจากฝ่ายบัญชาการให้หยุดยั้งให้ไม่เข้าไปช่วยเหลือ แต่เขาเลือกที่จะฝ่าฝืนคำสั่ง ในโลกแห่งความเป็นจริง เรามักจะเจอสถานการณ์ที่ระบบบอกให้เราหยุดให้เรารอ ให้เราทำตามกฎเกณฑ์ แม้ว่าการทำตามกฎนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ดาโกต้าสอนเราว่า บางครั้งการทำในสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าการทำในสิ่งที่ถูกกฎหมาย หรือถูกระเบียบ แต่ระวังนะครับ ผมไม่ได้สอนให้คุณฝ่าฝืนกฎหมาย หรือไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าเมื่อเราเห็นคนอื่นตกอยู่ในอันตราย เมื่อเราเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น เราต้องมีความกล้าที่จะลุกขึ้นทำบางอย่าง แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ปัจจัยที่ สาม หลักการ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือหัวใจสำคัญของการกระทำของดาโกต้าครับ เขาไม่ได้บุกเข้าไปในวงล้อมเพื่อแสดงความกล้าหาญ เขาไม่ได้ทำเพื่อเป็นฮีโร่ เขาทำเพื่อเพื่อนของเขา เขาเชื่อมั่นในหลักการง่าย ๆ ที่ว่า เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะเจอสถานการณ์ที่เราต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยส่วนตัว กับการช่วยเหลือคนอื่น คำถามที่ดาโกต้าสอนเราคือ เมื่อคนรอบข้างคุณตกอยู่ในความทุกข์ในความยากลำบาก คุณจะเลือกที่จะมองข้ามเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง หรือจะยื่นมือออกไปช่วย แม้ว่าจะมีความเสี่ยง จิตวิทยาเบื้องหลัง mindset ของ Dakota Meyer หนึ่ง Growth mindset versus fixed mindset ผมสังเกตเห็นว่า Dakota มี growth mindset ที่ชัดเจนมาก เมื่อเขาถูกบอกว่าไม่มีทางเป็นนาวิกโยธินได้ เขาไม่ได้คิดว่าใช่แล้วฉันไม่มีความสามารถ แต่เขาคิดว่าฉันจะพิสูจน์ให้ดู คนที่มี fixed mindset มักจะคิดว่า ความสามารถเป็นสิ่งที่กำหนดมาแต่เกิด ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่คนที่มี growth mindset เชื่อว่า ความสามารถสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามและการเรียนรู้ สอง Purpose driven behavior Dakota ไม่ได้ทำเพื่อเกียรติยศ ไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง เขาทำเพื่อเพื่อนของเขา เขามี purpose ที่ชัดเจน คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วย purpose ที่ชัดเจน เราจะมีพลังมากกว่าการทำเพื่อรางวัลภายนอก สาม Extreme ownership Dakota ไม่ได้รอให้ใครมาสั่ง ไม่ได้รอให้ใครมาช่วย เขารับผิดชอบสถานการณ์ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า extreme ownership การรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง อย่าคิดว่าเราเป็นคนธรรมดา ผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เราทำกันคือ การคิดว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาที่ทำอะไรไม่ได้ ดาโกต้าก็เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาจากเมืองเล็ก ๆ เหมือนเรา ความแตกต่างอยู่ที่เขาไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองธรรมดา เขาเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเอง สอง อย่าปล่อยให้ความกลัวควบคุมการตัดสินใจ ดาโกต้าก็กลัวเหมือนคนทั่วไป แต่เขาไม่ปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจ เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัว ความผิดพลาดที่เราทำกันคือ เราใช้ความกลัวเป็นข้อแก้ตัว ใช้ความกลัวเป็นเหตุผลในการไม่ลงมือทำ สาม อย่ารอให้ใครมาช่วย ดาโกต้าไม่ได้รอให้ฝ่ายบัญชาการส่งกำลังเสริม ไม่ได้รอให้ใครมาช่วย เขาลงมือทำด้วยตัวเอง ในชีวิตจริง เรามักจะรอ รอให้มีเงินพอ รอให้มีเวลาพอ รอให้มีความรู้พอ รอให้มีคนช่วย แต่ความจริงคือบางครั้งเราต้องเริ่มด้วยสิ่งที่มีอยู่ในมือ ข้อคิดที่นำไปใช้ได้จริง หนึ่ง เปลี่ยนการถูกดูแคลนให้เป็นแรงผลักดัน ครั้งต่อไปที่มีคนบอกว่าคุณทำไม่ได้ อย่าเสียใจ อย่าท้อแท้ ให้คิดว่านั่นเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง สอง กำหนด Purpose ที่ชัดเจน ก่อนทำอะไรให้ถามตัวเองว่าผมทำเพื่ออะไร ถ้าเป็น Purpose ที่ใหญ่กว่าตัวเราเราจะมีพลังมากกว่า สาม ลงมือทำด้วยสิ่งที่มีอยู่ในมือ อย่ารอให้สมบูรณ์แบบ ลงมือทำด้วยสิ่งที่มีอยู่ในมือ แล้วค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ สี่ สร้างหลักการที่ไม่ยอมประนีประนอม ดาโกต้า มีหลักการที่ชัดเจน คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คุณมีหลักการที่ไม่ยอมประนีประนอมในชีวิตบ้างไหม ก่อนที่เราจะไปต่อ ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่าในชีวิตของคุณ มีใครบ้างที่คุณไม่ยอมทิ้งไว้ข้างหลัง และมีช่วงเวลาไหนในชีวิตคุณที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมาถึงจุดที่สบายแล้ว และหันกลับไปช่วยคนที่เดินร่วมทางมาด้วยกันเพื่อให้มาอยู่จุดเดียวกันกับเรา ที่สำคัญที่สุด คุณพร้อมที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะต้องเจอกับความเสี่ยงไหม คุณผู้ฟังครับ เราได้เดินทางไปด้วยกันจากเมืองเล็กๆ ที่กรีนสเบิร์ก รัฐเคนทักกี้ ไปจนถึงสนามรบในหมู่บ้านกานสเกลประเทศอัฟกานิสถาน เราได้เห็นว่าเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เคยถูกบอกว่า ไม่มีทางเป็นนาวิกโยธินได้ กลับกลายเป็นฮีโร่ที่โลกจดจำ ได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุดของสหรัฐอเมริกา แต่ที่สำคัญกว่านั้น เราได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่กลัว แต่เป็นการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัว ดาโกต้าสอนเราว่า ความภักดีที่แท้จริง คือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เมื่อเรานำบทเรียนจาก Dakota Meyer ไปปรับใช้ในชีวิต เราจะได้อะไรบ้าง ประการแรก เราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อมีคนมาดูแคลนเรา เราจะเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นให้กลายเป็นแรงผลักดัน ประการที่สองเราจะเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจได้เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น คนอื่นจะรู้ว่าเราไม่ทิ้งเขาไว้คนเดียว ประการที่สาม เราจะเป็นคนที่มีความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะต้องเจอกับการต่อต้าน ประการที่สี่ เราจะเป็นคนที่รับผิดชอบต่อสถานการณ์ไม่รอให้ใครมาช่วย และลงมือทำด้วยตัวเอง ตอนนี้ผมมีความท้าทายเล็กๆสำหรับคุณครับ ความท้าทายที่หนึ่งจดจำคนที่คุณไม่ยอมทิ้ง ผมอยากให้คุณนึกถึงคนในครอบครัวเพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน สาม คน ที่คุณไม่ยอมทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จดชื่อเขาไว้แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียว ความท้าทายที่สองกำหนดหลักการที่ไม่ยอมประนีประนอมกับตัวเอง เขียนหลักการ สาม ข้อที่คุณไม่ยอมประนีประนอมในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์ความยุติธรรม หรือการช่วยเหลือคนอื่น แล้วปฏิญาณว่าจะยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ ความท้าทายที่ สาม ลงมือทำด้วยสิ่งที่มีอยู่ในมือ มีอะไรบ้างที่คุณเลื่อนเอาไว้ เพราะคิดว่ายังไม่พร้อม ลองเลือกสิ่งเดียวแล้วลงมือทำด้วยสิ่งที่มีอยู่ในมือวันนี้ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ คุณผู้ฟังครับ ผมหวังว่าเรื่องราวของ Dakota Meyer จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ไม่ใช่แค่ในวันนี้ แต่ในทุกๆวันที่คุณต้องเผชิญกับความท้าทายจำไว้ว่าเราทุกคนมีฮีโร่อยู่ข้างใน รอแค่โอกาสที่จะแสดงออกมา ฮีโร่ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่เป็นคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัว ฮีโร่ไม่ใช่คนที่มีพลังพิเศษ แต่เป็นคนที่เลือกที่จะใช้สิ่งที่มีอยู่ในมือ เพื่อช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญที่สุด ฮีโร่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ว่า ใครคือคนที่คุณไม่ยอมทิ้งไว้ข้างหลัง และคุณเคยเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยส่วนตัว กับการช่วยเหลือคนอื่นบ้างไหม หากคุณชอบเนื้อหาในวันนี้ ผมขอเชิญให้คุณกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง เพราะผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ ควรแพร่กระจายไปให้คนอื่นได้เรียนรู้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคตสำหรับพอดแคสต์ตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้จากชีวิตของใครต่อ ผมจะหาเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ ที่จะเติมพลังให้ชีวิตของคุณต่อไป ขอบคุณที่ฟังผมมาตลอด สวัสดีครับ